บทที่ 3 หมองู ผมยาวสลวยของวิภาวี ช่างละเอียดนุ่มราวแพรไหม ดูเป็นสีน้ำตาลทองเวลาต้องแสงจัดๆมันไม่ค่อยจะรับกับดวงตากลมโตที่ไล้ด้วยอายแชโดว์สีเหลือบมุกกับริมฝีปากสีแดงสดของเธอเท่าไหร่หรอก แต่ผมก็ชอบพิจดูเสมอๆเธอนั่งซุกอยู่ในอ้อมกอดของโซฟาที่นุ่มด้วยหนังแกะอย่างมีความสุขเสียงหัวเราะคิกคักของเธอ ทำให้ผมสุขใจและภูมิใจอย่างช่วยไม่ได้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าหญิงที่สดใสแสนหวานเช่นเธอ จะเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน มันน่าหงุดหงิดเวลาคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ผมกระดกวิสกี้ในมือกรึบใหญ่ เสียงน้ำแข็งกระทบแก้วเหมือนเสียงกระดิ่งเรียกบ่อย วิภาวีเดินมารับแก้วไปจากผม วิสกี้ on the rock เธอรู้ดี แน่นอน หญิงฉลาดอย่างเธอย่อมรู้ดีว่า ถ้าไม่ใช่เพราะผม ป่านนี้เธอคงเป็นได้แค่อีตัวเน่าๆแถวพัดพงเท่านั้นแหละ ผมภูมิใจทุกครั้งที่คิดถึงว่า ผมได้ช่วยคนที่ผมรักขึ้นมาจากนรก หาเงินให้เธอได้ใช้จ่ายอย่างเพียงพอด้วยลำแข้งของตัวเอง ลำแข้งเหรอ มันก็ไม่เชิงลำแข้งหรอกถ้าว่าไปแล้วลำอื่นมากกว่า แต่ก็ช่างมันเถอะ ก็ไม่เพราะไอ้ลำนี้หรอกหรือที่สร้างบ้านหลังนี้ กับรถสปอร์ตสีแดงและเงินฝากในธนาคารอีก4 ล้านกว่าบาท ผมเอื้อมมือจับมันบีบเบาๆอย่างลำพองใจ วิภาวีหัวเราะคิกที่เห็นผมทำอะไรประหลาดๆคิดอะไรอยู่คะ อีกรอบไม่ไหวแล้วนะ เธอมองยั่วยวน ชะไม้ตาต่ำ ผมยื่นมือรับแก้ววิสกี้ แล้วผมก็สังเกตเห็นเล็บสีแดงเพลิงที่จับแก้วอยู่ วิ พี่บอกเธอหลายหนแล้วอย่าทาเล็บสีนี้ ใช่ มันทำให้เธอดูเป็นกะหรี่อยู่อย่างนั้นแหละ ผมอยากลบทุกอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ต่ำๆนั้นออกไปให้หมด วูบเดียวที่ผมเห็นเธอหน้าเสีย แล้วรอยยิ้มก็กลับมาประดับบนใบหน้าสวยนั้นอีกครั้ง ค่ะ เธอรับคำเบาๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า หมู่นี้ผมเข้มงวดกับเธอเกินไปหรือเปล่า ทุกครั้งที่ผมแวบมาหาเธอ ผมมักจะสั่งให้เธอเลิกทำโน่นเลิกทำนี่ โดยไม่สนใจความคิดเห็นของเธอ เธอคงเหงาที่ต้องนอนอยู่กับบ้านคอยผมไปวันๆและใช้เวลาให้หมดไปกับวงไพ่ในหมู่เพื่อนเก่าชั้นต่ำ หรือไม่ก็การช้อปปิ้งแบบประชดชีวิต แต่เธอก็ยอมตามที่ผมขอทุกครั้ง ยกเว้นอยู่บางอย่างเช่น ไม่เลิกใส่ชุดรัดรูปกับรองเท้าบูทสีดำ ไม่เลิกทาเล็บแดง ผมรู้สึกหงุดหงิดคิดถึงมัน เสียงน้ำแข็งกระทบแก้วบาง ทำให้ผมตระหนักว่า ผมดื่มมากเกินไปแล้ว ผมวางแก้วลง มองตัวเองในกระจกโบราณบานใหญ่ที่ผมกัดฟันซื้อมาประดับห้องรับแขก เพื่อสร้างระดับให้กับตนเอง ในสายตาของเพื่อนบ้านแล้ว บ้านนี้จะต้องเป็นบ้านของหนุ่มนักธุรกิจคนรวยใหม่ กับภรรยาสาวลูกผู้ดี ไม่ใช่บ้านของไอ้ตัวกับอีตัวพัดพง กระจกบานนั้น สะท้อนภาพหนุ่มรูปงามวัย 28 ผิวสีน้ำตาลทอง อันเนื่องจากแดดชายหาดโลมเลียสม่ำเสมอ หน้าอกแน่นหนันไปด้วยมัดกล้าม คิ้วเข้มคม รับกับจมูกโด่งที่ผ่านการทำศัลยกรรมอย่างแนบเนียน ผมมองด้วยความภาคภูมิใจ ผมได้ผลประโยชน์มาไม่น้อยเลยจากสิ่งที่พ่อแม่ให้มา มันมากพอที่จะหยุดและเริ่มชีวิตครอบครัวกับภรรยาที่แสนดีและว้าเหว่ได้แล้ว ขออีกคืนเดียวเท่านั้น จะไปแล้วหรือคะ เธอเดินมากอดร่างเปลือยของผมอย่างรักใคร่ เสียงเธอเว้าวอน วิไม่อยากให้คุณทำอีกเลย มันอันตรายเกินไป คุณต้องระวังตัวให้ดีนะคะ วิจะรอคุณ เธอเดินไปหยิบของที่ผมสั่งให้เตรียมไว้ มันเป็นเครื่องมือหากินที่มีค่ายิ่ง ท่าทางลังเลเมื่อยื่นให้ผม สัญญานะคะว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต ผมสัญญา ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเพื่ออนาคตของวิเอง แล้วเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ผมจูบเธอที่หน้าผาก เห็นน้ำตาแวววามที่ขนตาล่าง ผมสวมเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว รับถุงกระดาษจากเธอ แล้วรีบตัดสินใจเคลื่อนรถเบนซ์สปอร์ตคันงามออกจากบ้านทันที ใบหน้าสลดและน้ำตาเอ่อที่ขอบตา ยังลอยวนเวียนอยู่ในห้วงสำนึกขณะที่ผมเลี้ยวรถเข้าคฤหาสน์หลังนั้น ผมทิ้งวิภาวีให้อยู่คนเดียวมาเกือบ3 ปีแล้ว แต่เธอก็ยังเฝ้ารอผมอย่างอดทน สิ่งที่ปลอบประโลมใจเธอไว้ คือทะเบียนสมรสที่ผมมอบแก่เธอเมื่อปีที่แล้ว กับค่าใช้จ่ายประจำตัวเดือนละ 15,000 เรามีโอกาสเจอกันเพียงเดือนละครั้งสองครั้ง เมื่อผมหาทางแวบจากขุมสมบัติเคลื่อนที่ไวกว่า40นั้นได้ ผมคิดถึงชีวิตตัวเองและอดภูมิใจไม่ได้ ผมสร้างตัวเองขึ้นมาด้วยวิธีของผม วิธีที่ใครจะว่าอย่างไรก็ช่างเถอะ แต่การที่เป็นเด็กบาร์โง่ๆ ขายน้ำทีละ800 บาท ไม่ทำให้ผมเจริญได้หรอก จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ผมจะยอมไปอยู่กินกับใครสักคนที่ทุ่มเงินเลี้ยงดูผม ตอนนั้น ผมยอมรับว่ายังอ่อนหัดนัก จึงได้เงินมาแค่ไม่กี่แสนในช่วงเวลา10 เดือนที่อยู่ด้วยกัน วัย20 ปีที่คึกคะนอง อัดแน่นด้วยพลังของผม ให้ผมสนองตอบได้ทุกเวลาแต่เมื่อเวลาผ่านไปพักหนึ่ง ผมเริ่มรับไม่ได้กับการมีเพศสัมพันธ์กับชายแก่พุงพลุ้ยหัวเถิก ผมเริ่มหาทางออกห่าง และผมก็ทำได้ดีเสียด้วย มีคนพบศพหมอแก่หัวใจวายตายในคลินิกตัวเอง ไม่มีร่องรอยการฆาตกรรม แน่นอน ผมทำได้ดีจริงๆก็ต้องยกความดีให้กับหมอหน้าโง่คนนั้นที่สอนผมมากเกินไป มากจนเข้าสุภาษิตที่ว่า หมองูตายเพราะงู หลังจากนั้น ผมก็ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยอีกเป็นปี จนมีหญิงม่ายรวยทรัพย์อับปัญญาพาผมไปฟูมฟัก มันก็ดีอยู่หรอกในทีแรกๆ แต่พอ2 ปีผ่านไป ผมก็เริ่มเบื่อ เธอจู้จี้จุกจิก บังคับให้ผมทำงานเป็นเลขาส่วนตัว เดี๋ยวก็จะให้รับผิดชอบการเงินบริษัทงี่เง่าของเธอ ที่มีระบบบัญชีเหนียวแน่นจนหาทางโกงไม่ได้สักแดงเดียว แต่คราวนี้ผมฉลาดทันเกมขึ้นเยอะ สุดท้าย เมื่อเธอหัวใจวายตายคาเตียง ผมก็ได้บ้านและที่ดินขนาดพอเหมาะกับรถสปอร์ตเป็นของกำนัน ผมหัวเราะในใจทุกครั้ง ที่คิดถึงคำว่าหัวใจวาย ก็วิชาจากหมอหน้าโง่อีกนั่นแหละ ที่ทำให้ตำรวจลงความเห็นว่าไม่ใช่การฆาตกรรม ถึงแม้ผมจะเริ่มถูกจับตามองด้วยความสงสัยแต่ปูมหลังที่ว่า ผมเป็นเด็กขายกับเสียงกระซิบต่อๆกัน ถึงลีลาร่วมรักแบบถึงใจพระเดชพระคุณของผมทำให้ตำรวจเบนความสนใจไปที่ความสนุกสนานทางเพศเกินพิกัด กับความสุขสุดยอดจากหัวใจล้มเหลวอะไรเทือกนั้น ซึ่งมันก็เป็นการดีสำหรับผมไม่ใช่หรือ ผมไม่ลืมถุงกระดาษใบนั้นขณะก้าวลงจากรถผมรู้ดีว่าเธอกำลังรอผมอยู่แน่ๆ พอๆกับคำแก้ตัวที่ผมเตรียมไว้แล้วเช่นกัน แต่ช่างหัวมันปะไร คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่ผมจะได้ยินเสียงทำลายประสาทนั่นคำรำพึงรำพันลามปามไปถึงพระเดชพระคุณที่ชุบเลี้ยงผมให้ได้ดี เธอยืนอยู่ที่นั่นจริงๆผมเป็นกระเซิงเหมือนนางกอก้อนที่มีผมเป็นงู ผมรีบกอดเธอและจูงเธอขึ้นห้องนอน ก่อนที่เธอจะพลุสวาดออกมาให้คนรับใช้ได้เห็น ไม่ใช่เพราะความรักอะไรหรอก แต่คืนนี้ เธอจะต้องไม่ทะเลาะกับผมโดยเด็ดขาด เพราะจะมีปัญหาแน่ ถ้าพรุ่งนี้เช้าเธอจะหัวใจวายตายโดยที่เพิ่งทะเลาะกับผม 2 เดือนแล้วที่เธอระแคะระคายและจ้างนักสืบเอกชนตามตัวผมแจ มันทำให้ผมต้องสารภาพกับวิภาวี และสอนให้เธอหาซื้อยาและอุปกรณ์ทุกอย่างให้ผม ผมรับปากกับวิภาวีว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว และเราสองคนจะอยู่กันอย่างครอบครัวที่มีความสุขเหมือนครอบครัวอื่นๆเสียที ผมประคองนางก่อก้อนเข้าห้องโดยเร็ว รีบผสมวิสกี้บางๆให้เธอ แต่ก็ไม่ลืมที่จะหยิบของสำคัญจากถุงกระดาษขึ้นมา เธอมัวแต่ฟูมฟาย จนไม่คำนึงถึงรสชาติแปลกๆของมันหรอก ครู่เดียว เธอก็หาวอด และพับลงไปที่โซฟาปลายเตียง ผมประคองเธอขึ้นเตียงอย่างนุ่มนวล ค่อยๆถอดชุดนอนเธอออกอย่างบรรจงพับเรียบร้อยที่ราวตากผ้า แล้วผมก็ร่วมรักกับเธอทั้งๆที่เธอหลับอย่างนั้น ต้องมีร่องรอยการร่วมกันอย่างหักโหม ผมประณีตเรื่องนี้มาก ทุกอย่างต้องดูสมจริง ผมรอครึ่งชั่วโมงจึงออกไปดื่มน้ำที่ห้องครัว แล้วกลับเข้าไปใหม่ อีกครึ่งชั่วโมง ผมก็ออกมากินน้ำอีก ให้พวกคนรับใช้เห็นว่าผมอยู่ในชุดผ้าพันกายผืนเดียว และมีเหงื่อโชกเต็มแผ่นหลัง ผมรอให้ตับของเธอทำลายยานอนหลับอ่อนๆออกไปจากกระแสเลือดบางส่วน จนใกล้จะหมดฤทธิ์ ผมจึงหยิบไซรินฉีดยาดูดสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งขึ้นเต็มกระบอก คุณอย่ารู้เลยนะว่ามันคืออะไร ผมรู้มาจากหมอหน้าโง่คนนั้นนั่นแหละ แต่ผมก็ไม่อยากขายวิชาให้ใครหรอก ผมจับเธอพลิกคว่ำแหวกแก้มก้นจนเห็นประตูหลังชัดเจน ผมไม่ได้ลามกวิตถารอย่างที่คุณเข้าใจหรอกนะ สิ่งที่ผมต้องการ คือเส้นเลือดดำใหญ่ที่ปลิ้นออกมาที่ปากทวาร ผมแทงเข็มเบอร์27เข้าไปอย่างชำนาญ ดันน้ำยาเข้าไปช้าๆจนหมดกระบอก20 ซีซีเหลือเฟือสำหรับหญิงแก่วัยเกือบ50อย่างเธอ ผมจับเธอนอนหงายอีกครั้ง ยาออกฤทธิ์อย่างรวดเร็ว ร่างเธอเกร็งกระตุกน่ากลัว ในตาประหลับประเหลือก นิ้วมือหงิกเกร็ง ร่างแอนขึ้นข้างหน้า แล้วงอลงอย่างช้าๆเหมือนลูกโป่งถูกปล่อยลม แล้วค่อยจมลงสู่ที่นอนนุ่มอีกครั้งเธอตายแล้ว ผมรู้ดี และจะไม่มีแพทย์คนไหน หาร่องรอยแผลจากเข็มฉีดยาเจอเลย เพราะเส้นเลือดตรงนั้นจะถูกละเลยเวลาชันสูตรศพ ก็หมอหน้าโง่คนนั้นอีกนั่นแหละเป็นคนสอนผม หมอที่ตายเพราะความโง่ของตัวเอง หมองูตายเพราะงู ผมหัวเราะในใจ ผมนอนลงข้างๆศพหญิงแก่ ยอมรับว่าหลับไม่ลงหรอก ไม่ใช่ว่ากลัวนะ แต่ผมกำลังคิดถึงเงิน5 ล้านบาทที่เธอโอนให้ผมนำไปลงทุนเปิดร้านอาหารเมื่อเดือนที่แล้ว ผมจะได้มีชีวิตใหม่ กับคนที่ผมรักเสียที ผมรอจนร่างเธอเย็นเฉียบจึงลุกขึ้น ผมพร้อมแล้วที่จะเล่นละคร แต่ก่อนอื่น ผมต้องทำลายอุปกรณ์ทั้งหมดเสียก่อน ผมทุบไซรินแก้วและขวดยาจนละเอียดเทลงชักโครก กดน้ำ2 ครั้ง ทุกอย่างก็หายวับไป ราวกับฟ้าผ่ากลางบ้าน เมื่อผมออกมาโวยวายหน้าตื่น เสียงรถหวอเสียงคนขวักไขว่ ตำรวจกันผมไว้อีกห้องหนึ่ง คำถามถี่ยิบระดมเข้ามา ก็น่าสงสัยอยู่หรอก หญิงม่ายนักธุรกิจกับหนุ่มหล่อวัย 28 ที่เคยมีประวัติเมียมีอาการหัวใจวายตายมาก่อนหน้านี้ถึง2 คน ไม่นับรวมหมอแก่ๆที่ผมชิ่งออกมาทันก่อนที่ประวัติจะด่างพร้อยไปกว่านี้ ผมถูกกักตัวอยู่3 วันเต็ม ในฐานะผู้ต้องสงสัย แต่คำให้การของผมก็สอดคล้องกับผลการชันสูตรศพ ตำรวจขอดูแม้แต่ขนาดท่อนลำของผม ว่าจะสร้างความสุขให้หญิงชราถึงขั้นช็อกคาเตียงจริงหรือ แล้วตำรวจก็ต้องยอมแพ้ ผมเป็นอิสระในวันที่4ด้วยอาการอิดโรยอย่างหนัก หนวดเครารุงรังเหมือนคนบ้า วิภาวีไม่มาเยี่ยมผมหรอกเธอฉลาดพอที่จะกบดานอยู่ที่บ้านเงียบๆเธอเป็นหญิงฉลาดจริงๆ เหมาะกับชายหนุ่มฉลาดอย่างผมเหมือนกิ่งทองใบหยก ผมจับแท็กซี่ไปหาวิภาวีทันที ผมไม่แคร์อะไรอีกแล้ว ไม่มีหลักฐานใดๆมัดตัวผมได้หรอกตำรวจก็สรุปสำนวนแล้วถึงแม้จะเคลือบแคลงใจ ผมต้องการที่พักอันอบอุ่นกับตักนุ่มของหญิงที่ผมรัก เธอรอผมอยู่จริงๆ สีหน้าท่าทางบอกว่าเธอรอผมอย่างใจจดใจจ่อ ผมจูบเธออย่างดูดดื่มแล้วทรุดกายลงกับโซฟานิ่มอย่างแทบขาดใจด้วยความเหนื่อยอ่อน พอกันที มันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับชีวิตผม มีคนพูดว่าวัย 28 เป็นวัยแห่งการเริ่มต้นชีวิตอย่างชาญฉลาด ผมจะได้เริ่มชีวิตใหม่เสียที วิภาวียกแก้ววิสกี้มาเสิร์ฟผมอย่างรู้ใจ ผมซัดเฮือกเดียวอย่างกระหายอยาก4 วันเต็มๆที่ผมไม่ได้แม้แต่กลิ่นของมัน วิภาวีรับแก้วไปชงอีกครั้ง ผมซัดกรึบเดียวหมดเช่นเคย ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่า เธอทาเล็บสีแดงสดอีกแล้ว สีที่ผมเกลียด สีกะหรี่แท้ๆ เธอไม่ทำตามคำขอร้องของผมเลย สิ่งถัดมาที่ผมสังเกตพบ คือวิสกี้ที่ผมกินมันรสเฝื่อนแปลกๆขนอ่อนที่ท้ายทอยผมตั้งชัน ร่างผมสั่นสะท้านอย่างระงับไม่อยู่ มันต้องผสมอะไรสักอย่างที่ทำให้ผมมึนแทบจะลืมตาไม่ขึ้น แต่ผมก็ยังพอมองเห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ยืนยิ้มอยู่ข้างวิภาวี อายุราว28วัยแห่งการเริ่มต้นชีวิตอย่างชาญฉลาดเหมือนผม ในมือเขา มีไซรินขนาด50ซีซี ใช่จริงๆด้วยขนาด50ซีซี ใหญ่กว่าที่ผมเคยใช้ตั้งเท่าตัว